ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนค่ะวันนี้พ่อกับยายนวลคือเก่าค่ะช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวค่ะวันนี้ยายนวลสิมาพากินหมูสะเต๊ะค่ะพี่น้องพอดียายนวลไปขอนแก่นมาหมู่บ้านนี่ยายนวลได้หมูสะเต๊ะมายายนวลก็เลยใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ เลยมาอุ่น ไปกินค่ะพอดียายนวลคืออยากว่าได้กินโดนแล้วว่าได้กินหลายปีแล้วไหมคะพี่น้อง หมูสะเต๊ะเจ้าในตำนานค่ะเพราะว่าเขาไปช่วงนึงก็เห็นว่าเขาเจ้าว่าใครสบายก็เลยวันนี้ลูกสาวก็เลยไปนำหามาให้ค่ะมาพี่น้องมากินหมูสะเต๊ะกับยายนวลค่ะว่ามันรสชาติสิคือเก่าบ่ค่ะ เจ้าในตำนานจ้ะมาเด้อค่ะพี่น้อง หมูสะเต๊ะค่ะชุด120 บาทค่ะมี12ไม้ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องน้ำจิ้ม หมูสะเต๊ะแล้วก็ตามด้วยอาจารย์ค่ะ อาจารย์หรืออาจารย์นี่แหละยายนวลกับเอิ้นพิษเอิ้นถือคือกันแหละค่ะพี่น้องมาค่ะมากินน้ำกันกับยายนวลค่ะแซ่บๆจ้ะมา มามันสิแซ่บคือเก่าบ่รสชาติน้ำกิน แซ่บพี่น้องค่ะแซ่บคือเก่า รสชาติยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย มาค่ะพี่น้อง ยายนวลบ่ได้กินโดนเลยเด้ เป็นหลายปีแล้วเพราะว่า ช่วงหลังๆก็บ่ใครได้ไป ขอนแก่นดูไปก็บ่ใครได้เขาไปซื้อ ลูกสาวว่าเขาเจ้าบ่ใครสบายบ่เฮ็ดได้มาขาย มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บอีหลีแซ่บสมกับอยากนั่นล่ะ แซ่บๆน้ำกันกับยายนวลจ้ามาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินก็ได้ หากินยากพี่น้องอยู่ภูเวียงบ่ใครได้กิน ยายนวลมาอยู่ภูเวียงน่ะยายนวลหากินบ่ใครได้ มันบ่คืออยู่ขอนแก่น ขอนแก่นอยากกินหยังก็ได้กินค่ะพี่น้องอยู่ภูเวียงก็หากินยากอยู่ อันนี้เข้าตู้เย็นไว้ค่ะยายนวลก็เลยมาอุ่นค่ะ มาจ้ามาผู้ใดบ่ทันได้กินมาเด้อพี่น้องเลย มากินหมูสะเต๊ะกับยายนวลแซ่บๆเป็นหมูยายนวล เพิ่มความอ้วนให้กันจ้า เอาอย่าแป๊บนึงค่ะ มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันกับยายนวล มื้อนั้นกินอยู่ขอนแก่นเลยเด้อพี่น้องว่ามันสิอิ่มบ่อิ่มอยากจะได้ซื้อมากินบ้านน้ำ แซ่บอีหลีค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็มากินนำกันกับยายนวลเด้อค่ะเด้อหมูสะเต๊ะค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่ขอนแก่นค่ะ แซ่บสมอยากพี่น้อง มันใส่ตู้เย็นไว้มันก็เลยแข็งไปหน่อยนึง ถ้ามันสดๆน่ะแซ่บค่ะพี่น้องมื้อนั้นยายนวลกินอยู่ขอนแก่นแซ่บขนาด จนบ่อิ่ม จนได้เอามาให้ลูกไปซื้อมาให้อีกค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆแบบยายนวลนี่ล่ะจ้า แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งยายนวลกินเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลาย แซ่บสมอยากพี่น้องเอ้ย เวลาอยากหยังมามันคือแซ่บคักแท้ล่ะพี่น้อง อันยังบ่อยากนี่แซ่บปานใดก็บ่คิดอยาก อันนี้ย้อนบ่ได้กินโดน ก็เลยอยากก็เลยกินสมอยากซะพี่น้อง ไขมันเดี๋ยวค่อยลดกันทีหลัง ตามใจปากแล้วก็สิตายเจ้าของพี่น้องเอ้ย หมอหังบอกให้ควบคุมความมันอยู่ แซ่บๆจ้า ค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนวลหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะ คันเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ยายนวลด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะ คันจั่งใดก็พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนวลก็สิกินผู้เดียวให้หมดนี่ล่ะ บ่มีหมู่คู่มากินเป็นหมู่ค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปนี้ยายนวลลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกัน